ผู้ใดสนใจเด้อจ้ะ อยากได้เหรียญเนาะ รุ่นอายุวัฒนะของหลวงปู่มหาศิลา สิริจันโทเด้อจ้ะ จองมาได้เด้อ ทางเบอร์ 065 341 8836 เนาะ นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นเหรียญไข่เนาะ เหรียญไข่ เหรียญครึ่งตัวนะคะ ของหลวงปู่ เหรียญรุ่นอายุวัฒนะ ครบรอบ 81 พรรษา หรือว่าอีหยังเกาะ เขาเจ้าเอิ้นจั่งใด แม่เพ็ญก็บ่ซ่างสิว่าเนาะ เพิ่นเฮ็ดเหรียญนี้ออกมา แม่เพ็ญจองกับคุณอีหยังเกาะ ลูกศิษย์ปู่นั่นล่ะ อยู่อุทยานธรรมนั่นล่ะ ได้มาหกเหรียญนะคะ ก็มีคนจองไปแล้วสี่เหรียญเนาะ ยังเหลือแค่สองเหรียญนะคะ ถ้าผู้ใดสนใจอยากจองก็ฟ้าวทักไลน์มาหาแม่เพ็ญได้เด้อค่ะ เหลืออีกสองเหรียญนะคะ นี่ค่ะ อันเหรียญยืนจะมีแค่สองเหรียญ เพิ่นจองไปแล้วเหรียญหนึ่งเนาะค่ะ เหรียญยืน นี่ค่ะ เหรียญหนึ่งเพิ่นจองไปแล้วเด้อจ้ะ แม่เพ็ญแกะให้เบิ่ง งามๆ เป็นเนื้อทองแดงนะคะ ราคาก็บ่สูงปานใด แต่ว่าถ้าเป็นเนื้อเงินเนื้ออันอื่นนี่จะแพงกว่านี้เนาะ อันนี้เป็นเนื้อทองแดงสวยมากค่ะ งามค่ะ เนาะ นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นเหรียญยืนอยู่ ถ้าว่าออกไปแล้วนี่ราคาแตะต้องบ่ได้นะคะ FC คืออันเหรียญอันนั้นเพิ่นชุดแล้วเนาะ ลองทองแดงธรรมดาก็ยังเป็นหมื่นนะ 7-8 พันพุ้นน่ะ อันนี้ผู้ใดสนใจฟ้าวรีบจองมาเด้อ บ่ได้หลายเด้อค่ะ FC แม่เพ็ญให้เบิ่ง อันนี้จะเป็นเหรียญไข่ อันนี้เนื้อทองแดงลมรุ้งนะคะ มันจะสวยงามมากเลยค่ะ เป็นออกประกายรุ้งเนาะ นี่ค่ะ ทองแดงลมรุ้ง อันนี้จะเป็นเหรียญไข่ แล้วก็อันนี้จะเป็นเหรียญยืนนะคะ นี่เนาะ จะเป็นแบบนี้ในกล่อง ผ่านการทำพิธีเสร็จเรียบร้อยนะคะ ตามนี้เด้อค่ะ ทักไลน์มาได้เด้อ เบอร์ 0653418836 อันนี้ก็จะเป็นของรุ่นเจ้าสัวเหนือดวงเนาะ ห้าแผ่นดินที่ว่าปลุกเสกอยู่พระธาตุพนมนะคะ นี่ค่ะ รุ่นเก่า ยังอยู่บ่หลายเหรียญเนาะ นี่ค่ะ ผู้ใดสนใจทักไลน์มาหาแม่เพ็ญเด้อค่ะ เพราะว่ามีหลายๆ คนว่าแม่เพ็ญคือบ่ถ่ายให้เบิ่งแน่นะคะ แม่เพ็ญก็มาถ่ายให้เบิ่งแล้วเด้อค่ะเนาะ ก็สนใจให้ทักไลน์มาค่ะ สวัสดีค่ะ สบายดี FC ทางช่องน้องคำแพง channel นะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่ 27 สิงหาคม 2568 เนาะ แม่เพ็ญก็ได้กลับมาถึงบ้าน อยู่ที่บ้านบาก ตำบลบงเหนือ อำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนครแล้วเนาะ กลับเมื่อวานมาฮอดประมาณ 5-6 โมงแลงนี่แหละ เพราะว่าแวะหลายหม่องแน่เนาะค่ะ ก็เลยมาฮอดบ้านค่ำค่ะ อย่างปลอดภัยเด้อ ขอบคุณทุกคำอวยพรที่อวยพรให้มาเนาะ เดินทางปลอดภัย ขอบคุณหลายๆ จ้า กะย้านแหน่ได้เนาะ เมื่อวานนี้ฝนตกแฮง ขึ้นเครื่อง อ้าย ย้านแฮงค่ะ FC แฮงว่าบ่ได้ขี่โดรนเนาะ บ่ได้ขึ้นเครื่องจัก ขึ้นเทื่อหนึ่งอยู่ เป็นสองเทื่อ เทื่อนี้เนาะ มันก็ย้านตกใจอยู่เนาะ เฮาบ่ได้ขี่บ่อยๆ มันก็บ่ได้ขึ้นบ่อยๆ มันก็ย้านเด้เนาะ ถ้าพัดมีลมมีฝนพร้อมนะ ก็เลยคิดย้านนะคะ แต่ว่าก็ลงจอดอย่างปลอดภัยนะคะ ขึ้นเครื่องคือว่านี่ ขึ้นไป เสียงลมมาทาง เอาเครื่องบินวึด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  สั่นวึดวึด โอ้ ตายตาย ใจสั่นดี แต่ว่าบ่ได้นั่งถึงชั่วโมงเนาะ นั่งแค่ 32 นาที 33 นาทีก็มาฮอดนครหลวงเวียงจันทน์แล้วเนาะ จากหลวงพระบางนะคะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ เฮามาเบิ่งคลิปนี้นะคะ ก็จะเป็นแนวทางฮานอยรวมของสี่เซียน แล้วก็ฮานอยแยกของตาปากน้ำโพกับเขาฝากมานั่นเองนะคะ ฝากเบิ่งคลิปให้จบแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้แม่เพ็ญเด้อค่ะ เป็นกำลังใจให้แน่เนาะค่ะ บ่เว้าหลายยายห่างค่ะ เฮามาเบิ่งผลฮานอยพิเศษนะคะ เมื่อวานนี้ บนออก 055 ล่างออก 45 นะคะ สำหรับฮานอยปกติบนออก 244 ล่างออก 58 แล้วก็ฮานอย VIP บนออก 783 ล่างออก 04 นั่นเองนะคะ เมื่อวานนี้เนาะ กลับมาเบิ่งค่ะ ผลงานของตาปากน้ำโพเมื่อวานนี้ ตาให้วิ่งรูด 9 กับ 2 นะคะ เมื่อวานนี้ 9 กับ 2 บ่มานะคะ หลุดเนาะ ส่วนของเขาฝากมาฮานอยแยกเนาะ วิ่งรูดให้มาเข้าสองฮานอย ก็คือมาฮานอยพิเศษกับฮานอยปกติ แต่ว่ากะจับคู่บ่เข้านะคะ ของตาปากน้ำโพเมื่อวานนี้วิ่งรูดมาหนึ่งฮานอยนะคะ ฮานอยแยก ก็คือฮานอยปกติ แต่ว่าจับคู่บ่เข้าเนาะ ของพี่ประหัตวิ่งรูดเด่น 1 รอง 3 ค่ะ ตัววิ่งตัวรูดมาตัวรอง 3 เนาะ จับคู่ให้เข้าอยู่ที่ให้มา 38 เลขออก 83 บนของฮานอย VIP 1 ฮานอย ส่วนของเซียนโคราชวิ่งรูดเด่น 4 รอง 2 ตัววิ่งตัวรูด 4 มาทั้ง 3 ฮานอยนะคะ แต่ว่าเพิ่นจับคู่ให้บ่เข้าเนาะ 4 มาทั้ง 3 ฮานอย ส่วนเซียนอุดรวิ่งรูด 1 กับ 9 เมื่อวานนี้หลุดค่ะ เซียนเชียงใหม่วิ่งรูดเด่น 8 รอง 9 ตัววิ่งตัวรูดมา 8 นะคะ 8 มา 2 ฮานอยเนาะ จับคู่ให้เข้า 1 ฮานอยก็คือ 83 ตรงๆ บนของฮานอย VIP 1 ฮานอยนะคะ อ่ะ ก็ได้ผลงานของแต่ละสำนักแต่ละอาจารย์ไปแล้ว เข้ามาเอาตัวเลขแนวทางของวันที่ 27 วันนี้กันเลยนะคะ ฮานอยรวมของพี่ประหัตค่ะ วันนี้ให้วิ่งรูดเด่นที่ 3 รอง 4 นะคะ จับคู่ชุดเน้นจะเป็น 31 กับ 32 ชุดรอง 41 กับ 42 นะคะ เมื่อวานเนาะให้มาสี่คู่เหมือนกัน จับคู่ให้เข้าหนึ่งฮานอยก็คือ 38 เลขออก 83 บนของฮานอย VIP 1 ฮานอย สำหรับวันนี้ก็ให้มาใหม่แล้ว วิ่งรูดบนล่างเด่นที่ 3 รอง 4 จับคู่ให้ชุดเน้น 31 กับ 32 ชุดรอง 41 กับ 42 นะคะ เฮามาเอาตัวเลขแนวทางของเซียนอุดรกันต่อนะคะ ส่วนของเซียนอุดรให้มาวิ่งรูดบนล่างเด่นที่ 1 รอง 0 จับคู่ชุดเน้นก็จะเป็น 10 12 ชุดรองก็จะเป็น 03 กับ 04 เนาะ ของเซียนอุดรค่ะ เมื่อวานเซียนอุดรให้มาหลุดทั้งตัววิ่งตัวรูดและตัวจับคู่นะคะ วันนี้แก้มือใหม่เอาใหม่ค่ะ ให้มาวิ่งรูดบนล่างเด่นที่ 1 รอง 0 นะคะ จับคู่ชุดเน้น 10 กับ 12 ส่วนชุดรอง 03 กับ 04 นั่นเองค่ะ แคปหน้าจอของพี่พหัสแล้วก็เซียนอุดรนะคะ ฮานอยรวมวันนี้ แคปหน้าจอได้แล้วไปต่อกันจ้า มาต่อที่แนวทางฮานอยรวมของเซียนโคราช วันนี้วิ่งรูดให้มาเด่นที่ 2 รอง 3 จับคู่ชุดเน้น 20 21 23 ชุดรอง 30 31 แล้วก็ 34 นะคะ เซียนโคราชค่ะ เมื่อวานวิ่งรูดให้เด่นที่ 4 รอง 2 มาอยู่นะคะ ตัววิ่งตัวรูดมาตัวเด่นทั้งสามฮานอยเลย แต่ว่าเพิ่นจับคู่ให้บ่เข้าเนาะเมื่อวานนี้ มื้อนี้ให้มาใหม่แล้วค่ะ วิ่งรูดเด่นที่ 2 รอง 3 จับคู่ชุดเน้นเป็น 20 21 23 ชุดรองเป็น 30 31 กับ 34 นะคะ มาต่อที่ของเซียนเชียงใหม่กันค่ะ ส่วนของเซียนเชียงใหม่วันนี้วิ่งรูดบนล่างเด่น 1 เม็ดเดียว จับคู่ชุดเน้น 10 กับ 12 ชุดรอง 13 กับ 14 นะคะ เมื่อวานเซียนเชียงใหม่วิ่งรูดเด่นที่ 8 กับ 9 เด่นที่ 8 รอง 9 เนาะ ก็มา 8 จับคู่เข้าชุดเน้นนะคะ 83 ตรงๆ บนของฮานอย VIP 1 ฮานอย วันนี้ให้วิ่งรูดมา 1 เม็ดเดียว 10 12 13 กับ 14 เน้น 10 กับ 12 เด้อจ้ะ อ่ะ แคปหน้าจอค่ะ ได้แล้วไปต่อเนาะ มาต่อที่แนวทางของตาปากน้ำโพค่ะ ฮานอยรวมวันนี้ตาให้วิ่งรูดมา 8 กับ 1 บนล่าง ชุด 2 ตัวก็จะมี 80 83 85 88 แล้วก็ 10 11 13 15 นะคะ ของตาปากน้ำโพค่ะ ฮานอยรวม ส่วนงวดวันที่ 26 เมื่อวานนี้หลุดนะคะ หลุดทั้งตัววิ่งตัวรูดแล้วก็ตัวจับคู่ ส่วนวันนี้ค่ะ วิ่งรูดให้มาบนล่างเด่น 8 กับ 1 จับคู่ให้มี 80 83 85 กับ 88 ชุดรองก็จะมี ชุดรองว่าซั่น ชุดสองตัวคือกันนะ แล้วก็ 10 11 13 แล้วก็ 15 นะคะ เนี่ยค่ะ เอฟซีทางช่องแคปหน้าจอเอาตัวเลขแนวทางฮานอยรวมของตากันก่อนเด้อค่ะ เดี๋ยวจะพาไปตามฮานอยแยกเนาะ อ่ะ ไปต่อค่ะ ฮานอยแยกกันเลย สำหรับฮานอยแยกวันนี้นะคะ ของเขาฝากมาวิ่งรูดน้อยพิเศษ 1 กับ 2 จับคู่ชุด 2 ตัวมี 10 11 20 21 ส่วนชุด 3 ตัวบน 121 กับ 210 ส่วนฮานอยปกติให้รูดที่ 5 กับ 6 บนล่าง ชุด 2 ตัวมี 58 59 68 69 ชุด 3 ตัวบน 569 กับ 658 ส่วนฮานอย VIP ให้รูด 0 กับ 1 บนล่าง ชุดสองตัวมี 06 07 16 17 ส่วนชุดสามตัวบนก็ 017 กับ 106 เนาะ เมื่อวานนี้ของเขาฝากมาให้วิ่งรูดเข้า 2 ฮานอย แต่ว่าจับคู่บ่เข้านะคะ เมื่อวานนี้เนาะ ก็คือมาฮานอยพิเศษกับนอยปกติ ส่วนวันนี้นอยพิเศษให้รูดที่ 1 กับ 2 บนล่าง แล้วก็ฮานอยปกติให้รูดที่ 5 กับ 6 บนล่าง นอย VIP ให้รูดที่ 0 กับ 1 บนล่างนะคะ มาปิดคลิปด้วยฮานอยแยกของตาปากน้ำโพวันนี้ค่ะ วิ่งรูดบนล่างนอยพิเศษ 1 กับ 4 นะคะ ชุดสองตัวมี 11 14 41 44 ชุดสามตัวบน 144 กับ 411 ส่วนฮานอยปกติให้รูดที่ 5 กับ 8 เนาะ บนล่าง ชุดสองตัวมี 50 53 80 83 ชุดสามตัวบนก็คือ 583 กับ 850 ส่วนฮานอย VIP ให้รูด 5 กับ 8 บนล่างเหมือนกัน ชุดสองตัวมี 58 51 88 81 ชุดสามตัวบน 581 กับ 858 ค่ะ ส่วนเมื่อวานเนาะของตาทำผลงานออกมาได้หนึ่งฮานอยค่ะ ตัววิ่งตัวรูดมานอยปกตินะคะ สำหรับวันนี้เอาใหม่ค่ะ แก้มือให้ได้ค่ะ นอยพิเศษให้รูด 1 กับ 4 บนล่าง นอยปกติให้รูดที่ 5 กับ 8 บนล่าง นอย VIP ให้รูด 5 กับ 8 บนล่างเช่นกันค่ะ แคปหน้าจอเด้อค่ะ อันนี้เป็นฮานอยแยกนะคะ กับฮานอยรวม ตาปากน้ำโพเขาฝากมา แล้วก็ของ 4 เซียนนะคะ คลิปนี้แม่เพ็ญก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ เฮงๆ รวยๆ ปังๆ นะคะ ผู้ใดสนใจอยากได้บูชาเหรียญนะคะ รุ่นอายุวัฒนมงคล ครบรอบ 81 พรรษาของหลวงปู่มหาศิลา สิริจันโทนั่นเองนะคะ ก็ทักไลน์มาหาแม่เพ็ญเด้อ เบอร์ 065 341 8836 นะคะ เนาะ ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ คลิปนี้ก็สวัสดี